สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูก ไม้ด่าง ครับเพราะไม้ด่างตอนนี้ก็ เป็นที่นิยมของ ผู้ที่รัก ใบไม้สวยๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้ด่างนะฮะวันนี้ เกี่ยวกับไม้ด่างเพราะว่าเพื่อนๆหลายท่าน ถามมาว่าการดูแล ไม้ด่าง ต้องดูแลอย่างไร นะครับใบถึงจะด่าง แล้วก็มีใบที่สวย แล้วก็ใบไม่เปลี่ยนสี นะครับเพราะไม้ด่างนี่ฮะถ้า ผมก็ได้ศึกษามาหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่า ไม้ด่างคือไม้ที่ขาด แสงสว่าง ในการผลิตคลอโรฟิลล์ นะฮะ ก็คือสรุปว่าเป็นไม้ที่ ได้รับแสงน้อย นะครับ ก็เลยทำให้ มีความผิด ปกติของต้นไม้ชนิดนี้ นะฮะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็คือ อาจจะทำให้ สีของใบ ที่อาจจะ เปลี่ยนกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม นะเพราะใบไม้ส่วนใหญ่ ของเราก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ แต่ ที่ด่างๆแบบนี้นะฮะ การดูแลก็ไม่มีอะไรมาก ฮะอันนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกันแล้วก็ปลูกแล้วก็ศึกษา นะครับ บางต้นก็ด่างบางต้นก็อาจจะ นานๆเข้าก็อาจจะเขียว นะครับก็มีหลายสาเหตุ ของใบด่างนะฮะ ก็คือขั้นแรกๆก็คือก็เกิดจาก สารเคมีบางตัว นะที่จะทำให้ด่างได้ นะก็คือต้นไม้อาจจะไม่สมบูรณ์ นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี นะแต่ก็เป็นต้นไม้ที่สวยสวยแบบ แต่ต้องดูแลยากนิดหนึ่งเพราะว่า ต้องดูแลเรื่องสีเรื่องแสง คุมเรื่องแสงให้ได้ แล้วก็คุมเรื่องน้ำให้ได้ นะฮะก็ใบก็จะเหมือนเดิม นะครับอันนี้อย่าง ยางอินเดียด่าง ก็ยังไม่มีอะไรปกติดี นะครับ หลายๆชนิดที่ผมปลูกไว้ ก็ได้มีการศึกษาและก็ทดลอง นะครับก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าการดูแลไม้ด่างก็ถือว่าเป็นไม้ ที่ดูแลยากนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกยาก เพียงแต่ใบเขาอาจจะไม่ด่าง นะครับตอนหลังๆนะเพื่อนๆก็ต้องดูแลเรื่อง แสงต้องคุมเรื่องแสงให้ได้นะฮะ ถ้าได้รับแสงมากเกินไปนะฮะ ไม้ด่างนะครับ บางชนิดนะบางชนิดนะฮะ ถ้าได้รับแสงมากเกินไปก็อาจจะทำให้เป็นใบ สีเขียวแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆดูโชคเก้าชั้นนะฮะ ตอนแรกก็จะด่างนะฮะ แต่พอต้นนี้ผมเอาไป ให้ได้รับแสงแดดเยอะ นะฮะ ได้แสงแดดเยอะก็จะเป็น สีเขียวจะเยอะ นะฮะอันนี้คือ การดูแล ไม้ด่าง นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ในร่มลำไร ในร่มลำไรหรือได้รับแสงแดดที่ มีแสงไม่มากนัก นะก็จะเป็นแบบนี้ นะใบก็จะด่าง นะครับ ใบที่ ได้สีเขียวเยอะๆเนี่ย สีเขียวเยอะๆเนี่ย คือ ต้นไม้ได้รับแสงแดดมากไป นะเพื่อนๆก็ต้องหาเอาไว้ใต้ที่ร่มแล้วก็ ควบคุมเรื่องน้ำ นะครับก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมาก นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะงามดี นะครับหลายชนิด นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ปลูก ก็ ควรให้โดนแดดบ้าง แต่อย่าให้โดนแดดจัด นะครับ ถ้าโดนแดดจัด ใบจะเป็นสีเขียว นะครับเพราะว่าเขาได้รับแสงในการผลิตคลอโรฟิล ที่ทำให้ใบไม้เป็นสีเขียว นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆให้เพื่อนๆชมใจเพราะว่าเพื่อนๆถามว่าการดูแลไม้ด่างๆใบด่าง ต้องดูแลแบบไหน นะครับ อย่าให้รับแสงแดดโดยตรง แล้วก็ ดูแลเรื่องน้ำ คุมเรื่องน้ำให้ได้ นะครับแต่การเจริญเติบโตก็ไม่มีอะไร ก็จะช้ากว่า ไม้ปกตินิดนึง แต่ก็ไม่ได้ช้าอะไรมาก นะก็เติบโตได้ดีแต่ เพื่อนๆต้อง คุมเรื่องแสง นะฮะ ถ้าได้รับแสงเยอะ ก็ไม่เป็นอะไรใบไม้ก็สมบูรณ์ดี ต้นไม้ทุกชนิดนะฮะถ้าได้รับแสงแดด ต้นไม้จะแข็งแรง นะเพียงแต่ใบ ด่างจะน้อยลงเท่านั้นเอง นะเพื่อนๆก็ต้องเอาไว้ในร่มหน่อย อย่าให้โดนแดดโดยตรงใบก็จะด่าง นะต้นนี้ผมนำไปตากแดด ก็ได้รับแสงเยอะก็จะเป็น ลักษณะ ใบก็สีเขียวจะเยอะ นะครับ แต่ส่วนต้นนี้อยู่ในร่มลำไร ก็ใบก็จะด่าง นะครับส่วนการขยายพันธุ์ก็ส่วนใหญ่จะ ที่ดีที่สุดนะก็คือการปักชำ หรือการตอน ของไม้ชนิดนั้น นะฮะ เราก็สามารถนำไปปักชำหรือไปตอน กิ่งพันธุ์ก็จะไม่ค่อยกลาย นะแต่ส่วนถ้าใช้เมล็ด ก็มีสิทธิ์กลายได้สูง กลายสายพันธุ์ได้ บางชนิดก็ไม่กลาย นะครับก็อยู่ที่ ต้นไม้แต่ละชนิด ครับแต่ก็มีความสวย ใบด่างนะฮะที่ผมทำไว้ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกลาย อย่างอันนี้กวักมรกตสีดำนะฮะ ก็ใหม่ๆก็จะเขียว นะครับถ้าได้รับแสงแดดเยอะ แต่พอเราเอาอยู่ในร่มลำไรก็จะสีดำ ครับอันนี้คือกวักมรกต คลิปก่อนๆผมก็ทำไว้วิธีการขยายพันธุ์เพื่อนๆก็ลองไปชมดู นะฮะวันนี้จะมาพูดเรื่อง ไม้ด่างการดูแล นะฮะ ก็สรุปอย่าให้ได้รับแสงแดด มาก มากไป นะฮะส่วนเรื่องน้ำก็ปกติ นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชม นะครับแสงแดดมากใบก็จะสีเขียวเยอะ นะครับต้องอยู่ในร่มลำไรนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่สวย สวยอีกแบบหนึ่งของต้นไม้ทุกชนิด ที่มีใบด่าง นะครับเราก็ได้รับความสวยงาม นะครับเดี๋ยวก็จะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ